สวัสดีครับผม ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดไม้แดงที่เราส่งไม้แดงไทยฮะ ไม้แดงไทยที่บ้าน ผู้ใหญ่ปูบางปะหันครับนี่ครับกำลังขึ้นรถเลยครับสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ส่งผู้ใหญ่ปูบางปะหันครับ นี่ครับกำลังขึ้นรถสวยๆเลย นี่ครับไม้แดงไทยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไปวาง ขั้นบันไดครับ ไปวางขั้นบันได ครับที่ส่งบ้านผู้ใหญ่ปู อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ส่วนตัวนี้ เป็นบาร์ร้านกาแฟ ส่งลพบุรีอินรีสอร์ทนะ ลพบุรีอินรีสอร์ทนี่ครับ เนี่ยบาร์สวยๆอย่างนี้งานไม้สักเกรดพรีเมียมครับ นี่ครับ ลพบุรีอินรีสอร์ท ในลพบุรีรู้จักดีฮะซอยพระนารายณ์ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นแดดดีรีสอร์ทแล้วครับนี่ครับ ทั้งหมดสามสามชุดครับลพบุรีรีสอร์ทประมาณช่วงบ่ายเจอกันนะครับ สนใจงานตรงปกมาครบจบที่เดียว ติดต่อเพจมะปรางค้าไม้ครับโอเคนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ